ยายเฒ่าเม้าท์ซีรีส์สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอฝากทุกคนช่วยกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ
มูเตลู อุอะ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  จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อมูและมงลง สวรรค์รับเรื่องส่งหนุ่มหล่อมาตาม request ถึง 3 คน monomax มาแรงอีกแล้วค่ะทุกคน รอบนี้ชีเซิร์ฟซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้สายมูที่โดนเส้นคนโสดมาก เรื่องมูเกิลเดทที่วัดนัดที่ศาลเจ้า จับสาวมายด์ลภัสลัลมารับบทมาลา สาวสายมูตัวแม่วัยใกล้ 30 แต่ยังว้าเหว่ไร้คู่ จนเกิดกลัวว่าจะต้องตุยอย่างเดียวได้ เลยเดือดร้อนสองสาวเพื่อนซี้ต้องเปิดตำราสายมู เข้าคอร์สสี่ศาลเจ้าเก้าวัด เพื่อดลบันดาลให้พบเนื้อคู่ ส่งผู้มาเป็นผัว สักหนึ่งหนอค่ะ ใครเลยจะรู้นะคะ ว่าบรรดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะรับงานพร้อมกัน ส่งสามหนุ่มหล่องานดี มารุมล้อมตามจีบจนหัวกระไดไม่แห้ง ให้คนดูต้องปาดน้ำยายด้วยความอิจฉา ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอนดหนุ่มลูกครึ่งคมเข้มฝรั่งเศส รับบทโดยณัฐ ณัฐรัตน์ ยายละไม่แปลกใจว่าทำไมมาลาต้องตกลงคบกับคุณหมอ แม้จะเจอกันแค่2 วันค่ะ ก็แม่คุณเขาสุดแสนจะอ่อนโยน อบอุ่นและใจดีมีอนาคต ที่สำคัญส่วนสูงของหมอกับมาลาคือดีต่อใจมากค่ะ จะป่วยแค่ไหน ขอซบอกหมอสักหน่อย บอกเลยว่าหายเลย อย่าไม่ต้อง คนที่สอง เจดหนุ่มตี ลูกเจ้าสัวโรงงานทูบผู้ร่ำรวยเงินถุงเงินถังค่ะ ที่ขาวออร่ายังกะอาบน้ำวันละ10 หน รับบทโดยเชา ชวลิต ถ้ามาลานะคะ อยากจะเป็นซอที่จริงใจ ยายก็เชียร์คนนี้มาก มาทรงตีสะอาด มาดรวยสายเปย์พาไป fine dining ไม่ซ้ำค่ะ ที่สำคัญเป็นสุภาพบุรุษสุดๆ นี่มันวาสนามาลาชัดๆ และคนสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดค่ะ กลองรบ รับบทโดย อูโน่ หลาวทองพ่อหนุ่มหน้าคมสุดติส รักชีวิตอิสระ ดิบ เถื่อน เท่ นักดนตรีอินดี้ที่หล่อเซอร์สถานใจ คนเนี้ยใหญ่ว่าก็ดีต่อใจนะ มามาดคูลๆแต่ยิ้มทีก็แอบทำให้ใจเต้นรัวได้ ตรงไปตรงมา แถมติดตลกเล่นมุกไม่มีซ้ำ อยู่ด้วยก็มีแต่รอยยิ้ม ปล่อยใจจอยๆได้เลย งานเนี้ยเหมือนมาลาจ่ายแพ็กเกจพรีเมียมเลยค่ะ จัดมาให้ถึง 3 หนุ่ม 3 สไตล์ แต่สำหรับยายก็ยังมีอีกคนค่ะ ที่ยายเชียร์อยู่ หนุ่มแสนดีเพื่อนซี้ใกล้ตัว ปกป้อง รับบทโดยไบรท์ รพีพงศ์ที่ทำตัวมากกว่าเพื่อน แต่ไม่ใช่แฟนมันนมนาน จนถูกมองข้ามมาโดยตลอด ที่ยายเชียร์เนี่ยก็เพราะว่ามาลาเคยแอบชอบค่ะ แต่ว่าโดนเท สองคนนี้ก็เลยขีดเส้นกันเป็นแค่เพื่อน แต่ว่านะคะ หลังๆเนี่ยคุณปกป้องไม่ใช่แค่ปกป้องตามชื่อแล้วนะ แต่ออกแนวหึงหวงเพื่อนมากกว่า มันชักจะยังไงยังไงอยู่นะคะเนี่ย ก็ต้องมาดูกันว่าคุณปกป้องเขาจะกักไม่ยอมก้าวข้ามเส้นต่อไปได้อีกนานแค่ไหน ส่วนสาวมาลานะคะ ที่อยู่ๆเทพทั้งหลายเกิดเอ็นดู จากเหยื่อที่รอวันแห้งตายกลายมาเป็นผู้ที่มีโอกาสเลือก ก็หัวจะปวดละสิทีนี้ เพราะจะรู้ได้ยังไงว่าใครกันแน่ที่คือคู่แท้ ครั้งนี้นุ่งจะต้องมูเพื่อหาคำตอบ หรือจะใช้หัวใจนำทางเพื่อเรียนรู้คำว่ารัก ก็ต้องตามไปลุ้นกันละค่ะ ในจำนวน 12 ตอนจบ ใครสาย romcom ยายแนะนำเลยค่ะ เรื่องนี้ติดอันดับท็อป 10 บน monomax อยู่ช่วงนี้ด้วยนะ ใครยังไม่ได้สมัครสมาชิก จัดไปค่ะ ตอนนี้เขามี Fast Track แค่ตอนละ 9 บาท ก็ดู 2 ตอนล่วงหน้าได้ก่อนใครเลย สุดท้าย ยายฝากทุกคนช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งสำหรับข่าวสารซีรีส์ใหม่ๆด้วยค่ะ บ๊ายบาย